ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนวัดราษฎร์สมานฉันท์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันเอ่ย ไปชมกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่อง รักการอ่าน สาระการเรียนรู้ 1. กิจกรรมนักข่าวน้อย 2. การอ่านหนังสือภาพ 3. อ่านภาพและคำ สุดท้ายค่ะ 4. การอ่านรวมกัน ความสำคัญของการอ่าน การอ่านเป็นทักษะของภาษาที่จำเป็นต้องฝึกฝนอยู่เสมอและไม่มีวันสิ้นสุด สามารถฝึกได้เรื่อยๆ ตามวัยและประสบการณ์ของผู้อ่าน เพราะการอ่านนั้นจะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้มนุษย์ได้รับความรู้ ความคิด และความบันเทิงใจ ช่วยปรับปรุงชีวิตให้สดใสสมบูรณ์ กิจกรรมนักข่าวน้อย การเล่าข่าวแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ที่เด็กๆอาจไปพบเจอเหตุการณ์ต่างๆ เช่น เด็กๆไปตลาดไปกับคุณแม่ แล้วบังเอิญเด็กๆไปเจอเหตุการณ์ มีรถมอเตอร์ไซค์ล้ม เด็กๆกลัวและตกใจมาก เมื่อกลับบ้านเด็กๆนำข่าวหรือเหตุการณ์ที่เด็กไปพบเจอกลับไปเล่าให้คุณปู่คุณย่าฟัง หรือเด็กๆไปเจอร้านของเล่น ร้านของเล่นอยู่ในตลาด เด็กๆชอบของเล่นชิ้นนี้มากๆเลย เด็กๆไปโรงเรียน ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ ว่าเราไปตลาดมานะ เราไปเจอของเล่นเยอะมากๆเลย หรือไปพบเจอสิ่งต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ อันนี้เป็นการเล่าเหตุการณ์ เป็นการเล่าข่าวที่เด็กๆไปพบเจอในชีวิตประจำวัน อ่านภาพและคำ ภาพที่หนึ่ง คือภาพอะไรคะ เรามาอ่านกันค่ะ ตออาตา อ่านว่า ตา ภาพที่สอง ยออายา เด็กๆอ่านตามนะคะ ยออายา อ่านว่า ยา ภาพที่สาม ลออา ลา อ่านว่า ลา ภาพที่สี่ ขออาขา อ่านว่า ขา และภาพสุดท้ายค่ะ ภาพที่ห้า ฝออาฝา อ่านว่า ฝา เด็กๆคะ วันนี้คุณครูจะมีนิทานมาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า สโนไวท์ เด็กๆ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปฟังกันเลย ในพระราชวังโอ้อา มีพระราชา พระราชินี สโนไวท์ธิดาจ๋าจ๊ะ ขาวราวหิมะผิวพรรณดีดี ต่อมาไม่ช้าไม่นาน สงสารสงสาร สิ้นราชินี มเหสีองค์ใหม่สวยสด แท้เป็นแม่มด กะฮุบเมืองนี้ ร่ายมนต์จนสวยจนงาม ทุกวันเฝ้าถามกระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิด ว่าใครงามเลิศในปฐพี กระจกจีบปากจีบคอ ประแจ๋ประจ๋อ มเหสีมเหสี เอียงอายอุ๊ยตายจริงเหรอ กระจกปั้นเจ๋อ จริงสิจริงสิสโนไวท์โตขึ้นเป็นสาว ผมดำผิวขาวปากแดงสวยดี มเหสีแต่งองค์ทรงงาม ยิ้มร่ามาถาม กระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิด ว่าใครงามเลิศในปฐพี กระจกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง หลบตานิดนึง สโนไวท์นะสิ มเหสีเป็นฟืนเป็นไฟ สั่งจับสโนไวท์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ทหารสงสารจับใจ จึงปล่อยตัวไป สโนไวท์รีบหนี มาพบบ้านจิ๊ดหลังจิ๋ว เดินรี่ตรงหลิ่ว ไม่รอไม่รี เคาะประตูก๊อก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  ไม่มีใครออกมาเปิดสักที จึงผลักประตูเข้าไป อุ๊ยอุ๊ยแปลกใจอะไรกันนี่ โต๊ะเตียงของใช้ทุกอย่าง เล็กจังจิ๋วจัง แปลกดีแปลกดี ข้าวของระเกะระกะ เก็บกวาดจัดซะ เข้าทางเข้าที่ ระโหยโรยแรงเผลอหลับ จนเสียงกุบกับสะดุ้งเตรียมหนี คนแคระ7คนเข้ามา ขอโทษนะจ๊ะ แล้วเล่าเรื่องที่มี คนแคระทั้งหมดเห็นใจ จึงชวนสโนไวท์ให้อยู่ที่นี่ สโนไวท์ไม่เลาะไม่แหละ ดูแลคนแคระทั้ง7อย่างดี ผูกพันรักกันใกล้ชิด เป็นเพื่อนสนิทเป็นน้องเป็นพี่ กล่าวฝ่ายมเหสีคนงาม ปรีเข้าไปถามกระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิด ว่าใครงามเลิศในปฐพี กระจกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหลบตานิดนึง สโนไวท์นะสิ มเหสีเป็นฟืนเป็นไฟ รีบไปเร่งไป จากวังเร็วจี พร้อมเป็นคนแก่ผมงอก มาร่อมาหลอกมาทำเสาสี ตื้อจนสโนไวท์ใจอ่อน ทั้งออดทั้งอ้อน กินแอปเปิลลูกนี้ กินแป๊บหลับปุ๊บฟุบปั๊บ แม่มดรีบกลับเข้าวังทันที คนแคระแวะกลับมาบ้าน ตกใจเสียงสั่นอะไรกันนี่ โถโถ โผกอดน้องสาว ใครทำกับเจ้าอย่างนี้อย่างนี้ คนแคระเก็บร่างสโนไวท์ในโลงแก้วใสปูกำมะหยี่ วันหนึ่งเจ้าชายหลงมา ถูกใจต้องตาเจ้าหญิงองค์นี้ เดินสง่าแววตาหวานหวาน เปิดโลงแก้วฉับพลัน จุมพิตหนึ่งที สโนไวท์ค่อยๆลืมตา เจ้าชายรีบมาประคองเร็วจี ขอร้องพาไปหาพ่อ เจ้าชายเออ เข้าวังเดี๋ยวนี้ คนแคระเป็นห่วงเป็นใย ตามเสด็จไปในวังทันที เจ้าหญิงบอกเล่าเรื่องราว เสด็จพ่อเสียงกร้าว จับแม่มดมานี่ สั่งลงโทษแม่มดโหดมาก แม่มดร้องว้ากหน้าดำปิดปี พระราชาหัวเราะเสียงดัง เจ้าหญิงกลับวัง วันนี้วันนี้ กระจองงองเจ้าเอ๋อเจ้าข้า จัดงานวิวาห์พรุ่งนี้พรุ่งนี้ อะอาอิอีโอโอ ชัยยัยชัยโย ยินดียินดี เย้ ดีใจใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ในที่สุดเจ้าชายและเจ้าหญิงก็ได้แต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ กับนิทานเรื่องสโนไวท์ต่อมา เราจะมาเรียนรู้ประโยชน์ของการอ่าน 1. เพิ่มพูนความรู้ 2. ฝึกทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ 3. การใช้ภาษาที่ถูกต้อง 4. ทำให้มีความเพลิดเพลิน และ 5. มีทักษะการสื่อสารที่ถูกต้อง สุดท้ายนี้นะคะเด็กๆ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนวัดราษฎร์สมานฉันท์กันนะคะ